สวัสดีครับผมกับช่องยิ้มสะท้านฟ้านะครับ วันนี้ผมอยู่ในเว็บไซต์นะครับ Gram Free นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสอนนะครับในการถอน เจ้าตัวนี้นะครับ อย่างแรกเราก็ต้องมาที่ครับนี่ครับตัวที่4นะครับของ แถบด้านซ้ายนะครับ เราสามารถเลือกได้เราจะถอนไปทางไหนนี่นะ แต่ผมแนะนำนะครับเลือกถอนเป็นทาง PayPal นะครับ เพราะว่าจะเสียค่าธรรมเนียมน้อยกว่าแล้วก็ใส่อีเมลนะครับ ขั้นต่ำในการถอนนะครับ500นะครับ500 กรัมนะครับ ส่วนตอนนี้ผมมีอยู่178นะครับ118นะครับ และค่าเงินตัวนี้เราก็ต้องดูค่าเงินนะครับ แต่ละ มันมีขึ้นมีลงด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้ค่าเงินอยู่ที่ 2.15 ดอลลาร์นะครับ ก็แค่นี้ครับในการถอนครับ ผมจะลองดูว่ามันจะถอนได้ไหมต้องรอโอกาสหน้าครับ ตอนถึง500 กรัมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ